แฟนบอลชาวโลกถามผมว่าเขาคนนี้เป็นใคร บอกเลยว่าเขาคือยอดนักเตะในตำนานในตำแหน่งกองหน้า เขาคือกองหน้าที่ดีที่สุด กองหน้าที่เห็นแก่ตัวน้อยที่สุด เพื่อนๆชาว e.football ครับ ถ้าเราเป็นแฟน Liverpool ไม่แปลกเลยครับที่จะไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ ผู้ชายที่มีชื่อว่าไมเคิลโอเว่นไมเคิลโอเว่นกับชุดสีแดง Liverpool เพื่อนๆครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ ถ้าคุณชอบ e.football เราคือมิตรสหายเดียวกัน ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับไมเคิลโอเว่น เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เป็นคนอังกฤษ ตำแหน่งกองหน้า ลงเล่นให้กับ Liverpool สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นัด ยิงไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ประตู ถนัดเท้าขวา ไมเคิลโอเว่น เป็นบุตรชายของเทอร์รี่โอเว่น อดีตนักฟุตบอลของเอฟเวอร์ตัน เขาสร้างชื่อเสียงในวงการลูกหนัง ด้านการเป็นนักเตะขวัญใจของแฟนบอล Liverpool เขาเซ็นสัญญากับ Liverpool กับทีมชุดใหญ่อายุเพียง สิบเจ็ด ปี โอเว่นลงสนามให้กับ Liverpool เป็นครั้งแรก นัดพบกับวิมเบิลดัน เขาถูกเปลี่ยนตัวลงมา เขาก็สามารถทำประตูได้นัดนั้นเลย จากนั้นมาในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปด เขาก็ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำ จนทำให้บรรดาเดอะค็อปลืมฟาวเลอร์ไปเลย ในฤดูกาลนั้น โอเว่นทำได้ สิบแปด ประตู เป็นดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกและต่อจากนั้นมาชื่อของเขาก็โด่งดังไปทั่วโลก เขาได้รับตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมของยุโรปหรือบาลังดอร์มาครองในรอบ ยี่สิบ ปี และหลังจากนั้นมาไมเคิลโอเว่นก็ได้ออกเดินตามหาความฝัน เขาได้เล่นกับสโมสรชั้นนำหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นไอเรอัมมาดริดในปี สองพันสี่ ถึง สองพันห้า นิวคาสเซิลในปี สองพันห้า ถึง สองพันแปดและไม่แปลกเลยที่เขาจะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกในชุดสีแดงในคู่ปรับตลอดกาลของ Liverpool นั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันเก้า แล้วในวันนี้เราจะยกไมเคิลโอเว่นมาเป็น Iconic Moment ในชุดสีแดงของ Liverpool แมตช์ที่น่าจดจำเขาคือวันที่ ห้า เดือนห้า สองพันหนึ่ง Liverpool พบกับนิวคาสเซิลในวันนั้นไมเคิลโอเว่นซัดเอง สาม ประตูรวดเป็นแฮตทริกของเขาในวันนั้นครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับชีวประวัติของไมเคิลโอเว่นนะครับผมในร่างของ Iconic Moment ครับในชุดของ Liverpool ครับวันนี้เราจะมาดู ความสามารถของเขาแล้วก็ skill นะครับผมถ้าไมเคิลโอเว่นครับสวมชุด Liverpool นะครับก็จะมีเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ครับเป็นตำแหน่งหน้าเป้าครับ ซี เอฟ เก้าสิบเก้า ครับ เอส เอส เก้าสิบหก ครับผม สุดยอดครับผม มาดู ทางด้านของอายุครับ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับส่วนสูงไม่สูงเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครับผม เล่นตำแหน่งหน้าเป้านะครับผม โอ้โห skill แล้วก็พลังสุดยอดครับผม เล่นเกมรุก เก้าสิบเก้า ครับหาช่อง เก้าสิบหก ครับผมเลี้ยงบอล เก้าสิบห้า ครับผม โอ้จ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวครับ แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบหก ครับผมโอ้โหสุดยอดจบสกอร์ เก้าสิบเก้า ครับผม heading แปดสิบหก ครับผม speed เก้าสิบเก้า ครับโอ้โห speed ต้น เก้าสิบเก้า ครับสุดยอดครับ ไมเคิลโอเว่นเป็นตัว ที่ว่าหาช่องดีครับแล้วก็ speed ต้นนี่เร็วจัดๆครับ เก้าสิบเก้า ครับ ถือว่าสุดยอดครับกระโดด เก้าสิบเอ็ด ครับผมสุดยอดครับเล่นเท้าซ้ายก็ไม่เบาครับสาม โอ้โหครับผมโอเค มาที่ skill ครับ double touch ครับ long range drive ครับผมโอ้โหมีแปด skill ครับไมเคิลโอเว่นถ้าใครอยากได้อีก skill ก็ไปเปิดเพิ่มนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการเล่นของเขาเลยดีกว่าครับ มาดูตอนลงสนามจริงครับบอลอยู่ที่ฟานไดครับฟานไดยกจังหวะนี้ครับดูโอเว่นครับหาช่องดีครับนี่ครับนี่ถ้าไม่โดนโมงก่อนนี่หลุดแน่นอนครับจังหวะนี้ ตัดมาที่เจอราร์ดครับเจอราร์ดให้เนมันเนมันแทงครับดูโอเว่นหาช่องครับยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับนิ่มๆเนี่ยครับโอเว่นครับผม หาช่องดีครับมาที่โอเว่นอีกทีครับ มาที่กาก้าจังหวะนี้ครับบอลเริ่มที่โอเว่นนะครับผมโอ้โหกาก้ายิงออกครับจังหวะนี้ ก็ทัศนคติของผมสำหรับโอเว่นก็สามารถวิ่งเร็วครับผมว่ามันวิ่งเร็วดีแล้วก็หาช่องดีครับผมจังหวะสับขา อะไรมันดูคล่องแคล่วว่องไวนะครับถ้าเทียบกับเอ็มบัปเป้ผมว่า โอเว่นน่าจะโอเคนะครับโอเคกว่านะครับเวลาหาช่องเวลาวิ่งเติมอย่างเงี้ยครับ ก็ มีความเร็วครับ speed ต้น เก้าสิบเก้าครับ speed เก้าสิบเก้า เต็ม max ครับดูในมาปั่นจังหวะนี้ก่อนโอ้โหเรียบร้อยครับผม นี่ครับภาพตัดมาที่นี่ครับโอเว่นครับบังบอลอะไรก็ได้ครับบังบอลบังครับ ดูบังกระแทกไม่ไม่ล้มครับสองคนนะเนี่ยครับเนี่ยบังโอ้โหโดนสไลด์ครับ ความสามารถเฉพาะความสามารถเฉพาะตัวถือว่าสุดยอดครับผม บอลที่กาก้าครับโอเว่นบังอีกทีโอ้โหหลอกลูกนี้ยิงไม่เข้าครับเนี่ยครับหาช่องดีครับบังบอลดี speed ต้นดีครับผม โอเว่นโอ้โหโดนสไลด์ล้มลงไปนะครับจังหวะนี้ ก็ถือว่าโดยรวมไมเคิลโอเว่นถือว่าดีนะครับ เพราะว่า โดยรวม เก้าสิบเก้า นะครับ ถือว่าค่าพลังสุดยอดนะครับ โอ้โห แบ็คแฮมปั่นจังหวะนี้สุดยอดครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากจะเปิดไมเคิลโอเว่นครับ ก็ลองไปเปิดได้นะครับ ก็อาทิตย์นี้ถึงวันพฤหัสนี้เองนะครับ ถ้าใครยังไม่มี ก็รีบไปเปิดนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ถ้าใครหลงเข้ามาดูฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเค บายบายครับผม